ที่เบาแล้วใช่ไหม ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะที่มีแฟนห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำอะไรนะคลื่นไฟฟ้าเกี่ยวกับน้องชายใช่ไหม
Shockwave shockwave
shockwave
ครับแต่จริงๆปัจจัยหลักๆของเขาคือการแข็งตัวของคนไข้จะดีขึ้นรวมถึงการทำกิจกรรมทางเพศเนี่ยจะรู้สึกว่าทำได้
มันเฉพาะจุดอะมึง
เออ แต่ เราห้ามเขินห้ามอะไรครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เออ มึงบอกตัวเองเถอะ
แต่ขอฝากอืม
เบาๆอันนี้เบาเลยเนี่ยอันนี้เบาแล้วใช่ไหม ฟังเสียง เป็นไงบ้างพี่อ่ะ
เพราะว่าเรามาตีบวกกันแล้วครับทุกคน
วันนี้เราเอาไปครับสาวๆจ๋าพี่เจพร้อมแล้ว
ต้องพูดว่าพี่ตาพร้อมแล้ว
ไอ้อ๋อจ๋า